เขาก็ทานตั้งแต่5 โมงถึงประมาณ2 ทุ่มก็เรียกมาเช็คบิล พอเรียกเช็คบิลเนี่ยลูกน้องก็นำบิลมาให้เขาสแกน พอสแกน QR code อะเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนถามยอดกับลูกน้องว่าราคาเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่ กดยอดเสร็จ แต่กดยืนยันเสร็จแล้วนะคะ ยืนยันเสร็จแต่เขาลืมเหมือนลืมกดรหัสอะค่ะ รหัสเพื่อการยืนยันอีกรอบหนึ่งว่าจะโอนตังเข้าบัญชีร้านนะ3 ทุ่มร้านต้องปิดบิล แล้วพบว่ายอดนั้นนะคะหายไป ลูกน้องเราเนี่ยก็ได้ไปตามหาลูกค้า ซึ่งเจอแค่ผู้หญิง4 คนนะคะ เขาก็เหมือนบ่ายเบี่ยงว่า พี่จ่ายซ้ำไม่ได้นะ ต้องรอดูพี่ผู้ชายว่าเขาโอนหรือยัง สรุปลูกค้าให้แค่นำบัตรมา พอให้นำบัตรมาปุ๊บ เราก็เลยเอานำบัตรเนี่ยไปลองโทรดู เบอร์โทรนั้นนะคะมันพอโทรไปแล้วมันบอกว่าหมายเลขนี้ยังไม่เปิดให้ใช้บริการ